นะฮะแล้วก็เอามาเอามาแปลงใส่กับขาไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นลูกบล็อกอยู่ที่บ้าน ขอบคุณครับ
นะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ขอให้โชคดี
ครับผม
อืมให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะลูกเด้อ
ไม่ไม่รวมแพลตฟอร์มอื่น แต่ของไทยน่าจะ ถ้า อืม อืมอร่อยเนาะ ได้อยู่เดี๋ยวไปหรือว่า
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
แบบปกติธรรมดานะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังคุยเหมือนเดิมตลอด แต่เขาก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าเขาไม่เคยเจอแบบนั้น
เขาก็คือตื่นเต้นเหมือนเรา
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
แล้วไปถึงวาเลนไทน์นี่กะว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเราคุยกันแรกๆเราก็บอกว่าไปเจอกันแล้วก็จดทะเบียนแค่นั้นฮะ เพราะว่ามันเริ่มต้นจากการที่ไม่มีอะไรเราไม่มีอะไร เราคุยกันเนี่ยเขายอมเขาให้โอกาสเราเขาให้โอกาสที่จะเป็น คู่รักกับเราได้เดินทางด้วยกันได้คู่ชีวิตกับเราเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้เรื่องทรัพย์สิน ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงอะไรทั้งสิ้น เขาขออย่างเดียวคือหัวใจล้วนๆครับ
แล้วกลัวไหมคะว่าถ้าเกิดไปเจอตัวจริงแล้วจะไม่สวยเหมือนกับใน ติ๊กต็อก อะไรแล้วเราจะใจ
อ๋อไม่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะเพราะว่าผมขอคู่เดินทางชีวิตอะคู่ชีวิตที่เดินทางจากบ้านปลายชีวิตไปอยู่ด้วยกันก็พอ จะหน้าตายังไงไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ไม่ตรงนั้นครับ
ถ้าแต่งงานกันจริงๆแล้วเราคิดไหมคะว่าเราจะไปพาเขาไปอยู่นครนายกหรือว่าเราจะมาอยู่กับเขาที่สตูลนะคะ
คือคือเราคุยกันไว้เบื้องต้นนะครับเราจะไม่อยู่บ้านกันเราจะไปทุกอำเภอไปทุกจังหวัดของประเทศไทย จนกว่าจะครบเราค่อยจะ มาพักที่บ้าน นะครับเพราะว่าเขาเขาไม่อยากอยู่แบบ ให้มันมีอะไรมีกรอบกติกาอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิตขอบั้นปลายชีวิตเนี่ยขอให้ได้มีสักครั้งหนึ่งได้ใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ย ให้เพื่อเป็นแบบอย่างคนอื่นเพื่อที่เขาทำงานเพลินอยู่ตอนนี้จนลืมคำว่าความสุขเขาคิดอย่างนั้น
อีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลถึงนี่ตื่นเต้นมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ใจมันจะออกมาอยู่ข้างนอก
อยากฝากอะไรถึงกำลังใจสองข้างทางก่อนจะถึงสตูลคะ
ก็ กราบด้วยหัวใจเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับแล้วก็พี่น้องชาว ชาวใต้นะครับทั้งสองฝากฝั่งไม่ว่าจะฝั่งซ้ายขวาที่โบกไม้โบกมือให้แล้วก็รอยยิ้มอ้อมกอดการสัมผัสมือแล้วก็แววตารอยยิ้มทุกๆคู่นะครับรอยเอ่อแววตาทุกคู่นะครับรอยยิ้มทุกท่านเป็นกำลังใจอย่างดีให้ผมผลักดันให้ผมมาถึงตรงนี้โดยที่ไม่เมื่อยนะฮะแล้วก็พี่น้องทำพี่น้องชาวใต้ทำให้ผมน้ำตาไหลได้แบบสุดซึ้งเลยขอบคุณที่
อะไรจังหวัดแล้วมีสาวๆสวยๆมีเกิดอาการวอกแวกอะไรบ้างไหมคะ
คำว่าวอกแวกไม่มีฮะ นะครับมีหลายท่านที่มีข้อเสนอดีๆมาให้นะฮะแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ด้วยความว่าเขา ให้โอกาสเรา นะเราไม่คิดที่จะไปทรยศเขาแม้แต่ความคิด วินาทีเดียวก็ไม่กล้าที่จะคิด
โอเค
ลงประมาณเก้าถึงสิบกิโลแล้ว ผอมมากตอนนี้เหลือแต่กระดูกแล้วจับตรงนี้เจอแต่กระดูก
จากเดิมหนักเท่าไหร่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ได้คะ
จากเดิมห้าสิบเจ็ดตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สี่สิบ กว่าๆนะ ถือว่า
มีความสุขมากขึ้น
แต่ความสุขมันมันเยอะเยอะมาก อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนั่นแหละ ก็พยายามบอกตลอดว่าก่อนที่จะทำร้ายน้ำใจกันก่อนที่จะนอกใจกันก่อนที่จะทำร้ายทุบตีกันหรือว่าทำกันถึงขั้นถึงเสียชีวิตขอให้มองหน้าดำๆของผมเลยนะนะครับแล้วก็ชะลอความรุนแรงนั้นไว้นะครับ อยากจะให้ทุก ทุกทุก ครอบครัวอยากจะให้ทุกความรักนะฮะ ได้ชะลอตรงนี้ไว้คิดถึงวันที่เราลำบากมาด้วยกัน